สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรหรือตลาดน้องแก่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่28 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช2568 ครับครูมวลชนจะมานำพาพี่น้องมาเบิงราคาควายบ้านมื้อนี้เขามาส้นควายก่อนครับควายหลากหลาย หลังจากที่ฝนตกมาขึ้นจืน บ่ใส่บูทมาได้ยากมันสวัสดีครับพ่อลุง
เออวัน
แม่ลูกก็จะบาท
มันแมวไม่ได้ขาย
หึที่ขายแต่ลูก แม่บ่ทันขาย สวัสดีครับลูกไส้
ครับผม
แม่ลูก
แม่นครับผม
ลูกผัวลูกเมียล่ะ
ลูกโตผูครับ
แม่ผสมอีกไป
แม่เอ่อบ่ทันได้ผสมครับ
อืมเปิดเท่าไหร่
ผู้นี่เปิดไว้สามหมื่นหกพันครับ
สามหมื่นหกพันบาทลูกแม่สามหมื่นหกครับเงาเลย ลูกก็เลี้ยงไม่หุยเลย
เร็วดีครับ
สามหมื่นหกพันบาท
ยังครับต่อรองได้ส่งฟรีครับ
อืม อืม
แล้วก็สองหกหกหกกันละ
เอางามงามๆครับงามสามหมื่นหกพัน
ครับผม
ต่อรองได้อีก
สองหกสองหก
ลูกไผ่ล่ะนี่
โก้หูจักครับสองหกฮะเขาให้สองหมื่นสามแล้วฮะขายบ่ได้สองหมื่นไหน เดี๋ยวน้ำเพลินสี่พันสี่พันพันหนึ่งขายไม่ได้เขาให้สามพันแล้วเอาสี่พัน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 เขาให้สามพันแล้ว
นะหอยเวียดกำลังต่อกัน
เขาให้สามพันแล้วเอามันหางไหนเขาให้สามพันนี่ไม่ให้สองพันหางฮะเอาสามพันหาสามพันหาสิสามพันหาสามพันหาสามพันหาบอสามพันหาบอยสามพันหาเอาสามพันหาก็ต้องไปบีบดอกมันแน่นโพดแล้วเนื้อสามพันหาสิเลยสามพันหาสามพันหาสามพันหา
เอายังตะลูกวันนี่
สองร้อย
ลูกเจียวจะบาทบาทลูกกัน
ลูกเหลืออยู่หมื่นสองครับ
หมื่นสองเอาเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องกัน
ศูนย์แปดสอง
ว่า
ห้าหกเก้าศูนย์สามหนึ่งเจ็ดครับ
เอามันหมานนะลูกเด้อหมานแม่มาแล้วละยังลูกมันยังได้ก็ได้ขายดอก
ผู้ใดจ่ายเงิน ฮะ บ่เจ็บใจ ไอ้ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับเรียกเราบ่เออครับผม อืมเดี๋ยวกำลังต่อกัน โอ้มีแต่แม่ลูกอาญะอยู่บ้าน
ครับ
อันนี้คมนี่ติครับนี่
แม่นครับ
เฮ้ยลูกใด
สามสามครับ พี่กับน้องสามตัว
เนี่ย
ครับ
เอาเจ้าบาทครับนี่
เอาสองหมื่นสองพันครับ
สองหมื่นสองพันลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกแม่หนึ่งลูกปู่หนึ่ง
อืม พี่กับน้องตินี่
แม่นครับ พี่กับน้องเนี่ยเนี่ยนี่ได้ปีแล้วเนี่ยนี่
อืม เออ
ว่าเป็นเด็กเนี่ยนี่
ครับ
อืมว่าเป็นเด็กเนี่ยนี่
อันนี้ก็คมนี่ตินี่
ผมนี่กับแม่นครับ
เอาเอาเท่าไหร่นี่
ผมนี่สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าโอ้สามหมื่นห้าลูกผูลูกผูต่อรองหน่อยเนาะครับ
ครับต่อได้ต่อได้ต่อได้หมดเมื่อ
เอาฝากเบอร์ ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์เก้าหก
ว่าเลย
สี่สี่ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดสองสาม
มาจากไสครับ
ห้อยจอบบ้านไปลืมเชียงขวัญครับ
เอามันมานะครับเด้อ
ครับครับครับ
อ้วนเนาะ
แม่ลูก ลูกหยังอันอา
เฮ้ยจังได๋
ลูกแม่ให้ลูกผู้
ถือสิครับยี่พอ
ฮะ
เดี๋ยวลูกแม่ครับ
ลูกแม่ แม่ผสมอีกไป
ผมไม่ได้ลูก
โอ้เปิด
ลูกคนขายแล้วครับ
โอ้ลูกใครแล้ว
ครับ
แม่แม่มันเที่ยวจักบาทนี่
ไปเด็กเก่าพัน
เงินเก่า
เก่าครับ
อืมหมื่นเก้าหมื่นเก้าสูงร้อยสามสิบบวกต่อรองได้อีกเนาะอ่าเนาะเอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
โอ้ยผมเฮ้ยมีโทรศัพท์ดิครับ
มาจากไส
ก็ต้องบนเนี่ย
เออเอามันมาได้หล่ะเด้อ
ครับครับ
ลูกมันขายจักบาท
ลูกคนขายเจ็ดพัน
อืม สวัสดีครับอาแม่ลูก
แม่ลูก
สองคมเห็นบ่
สองคม
อันนี้ลูกตัวใดนี่ ตัวนี้
นี่ครับลูกมัน
โคมนี่เอาจังหวัดนี่
โค้งนี่สิบห้า
ฮะ
หมื่นหมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันลูกแม่วะหรือลูกผู้โคมโคมนั่นเด้
นี่สองหมื่นสี่
สามตัวเนี่ย อืมถ้าเอาตะโคบหน่อยเด้ลูกหน่อย
ลูกน้อยนี่คือสิขายเป็นชุดแล้วบ่ได้แยกบ่ได้แยกกัน
โอ้
แยกกันขายเป็นชุดไปเลย
อืมต่อรองได้อีก
ได้ได้
มาจากไสครับ
ผมอยากได้เชียงขวัญ
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องหน่อยพ่อลุง
เบอร์โทรบู๊ผมผมต้องบอกเพื่อจะจบ
อืมอืมเอา ครับผม
แต่ไล่
ครับ โอ้เบอร์โทรผมถามเราตัวบ้างกัน
ครับแม่เดียวกันละ
ครับผม สวัสดีอาแม่ลูก ลูกผู้แม่ผสมอีกไปอะ
เอาท่านพ่อ
อืมเปิดเจ้าบาท
เศร้าผม
สองหมื่นหกพัน
ยังครับ
สองหมื่นหกร้อยสามสิบนี่แหละครับ แม่มัน แยกว่ากันแยก
แยกก็แยกอยู่ครับ
แม่เจียวจักบาท
แม่นว่าสิบสี่ห้าร้อย
ฮะ
สิบสี่ห้าร้อย
โอ้ลูกดี
ลูกเอาเก้าพัน
อืมต่อรองได้อีก
ได้อยู่ครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์แปดสี่
ว่า
สามเก้าหนึ่งสามเก้าเก้าสี่
อ่ามันหมานได้หลานะ
ครับผม
จำไปเอาปลาผ่อนละ
อืม
มือเนี่ย
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ มันฝนตกมันจะจืด
อ้าวไม่น่าตัวใหญ่ปัด
ขายแล้วบ่
ย่างย่างมาทันได้ขาย
เมีย
สองหมื่นห้า
เมียสาวสองหมื่นห้าสูงสูงร้อยเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบ
กันนะ
สามสิบสาม
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เนี่ย
สองหมื่นเมียสาวสองหมื่นหกต่อรองได้อีก
ต่อรองได้
มาจากไสอะ
มาจากอำเภอศิลลัด
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะเป็น
ไอ้ศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดสี่แปดหนึ่ง
ว่า เอามันหมันนะครับ
ครับ
แม่ลูก ลูกแม่ สายอนุรักษ์ เบิ่งเขา
ครับ
เปิดเจ้าบาทอ่านนี่
สองหมื่นเก้าครับ
แม่ลูกเนี่ย
แมน
ลูกแม่
แม่
สองหมื่นเก้าครับอ่างอ่างต่อรองได้อีก เอาฝากเบอร์โทษพี่น้องเนี่ยอะ
ศูนย์เก้าสาม
ว่า
สามสองสี่เจ็ดหกสามหนึ่ง
เอามันหมานเด้อครับเด้อ
ครับ
อืมพอพันใหญ่ๆพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์โอ้พ่อพันธุ์ใหญ่ๆสายใดอะ
ลูกเบิ่มพระล้านครับ
เบิ่มพันล้านสูงร้อยเท่าไหร่นี่
สูงร้อยสี่สิบกว่าครับ
อืมโอ้เหงาเหงาเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้ว
ได้สองปีกว่าเหรอครับแก
ผสมผสมได้แล้วบ่
ได้แล้ว
เปิดเท่าไหร่
เปิดอยู่หกหมื่นสองครับ
หกหมื่นสองพันบาท โอ้หนานะโอ้โอ้โอ้โทษครับ อู้ใหญ่ๆอืมเอาเอาเรียนกี่ต้ม
ตัวเท่าไรตัว
เมียเผือกก็เท่าไรอะ
สองสี่หมื่นครับ
เมียเผือก
ห้องสี่หมื่นพอ
ห้องสี่หมื่นท้องว่างขึ้นผสมแล้ว
มีมีทองอยู่ครับ
อืม
เพราะว่ามีทองอยู่แต่ว่าไม่ได้ตรวจ
อ๋อครับ ต่อรองได้อีก
รอรองไหนอยู่ครับ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
ศูนย์แปดเจ็ดสี่สามสี่สี่แปดหกเก้า
อ้าวมันมันครับ สวัสดีครับ สายไดโนบาทนี่เนาะ โอ้
สายจูเขาร้อน
จอดกันเลย
จอดกันมับเลยเนี่ย
อืมแม่
ตัวนี้
ผสมไปครับ
ย่างย่างครับ
อืม เปิดไว้จักบาท
เพื่อไปเมือนเทพปัญหาครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท เออ สายอนุรักษ์ครับไผมักน้ำ
ถูกอนุรักษ์สายอนุรักษ์
สามสูงร้อยสามสิบบวกกันเนาะ
ครับ
เปิด เปิดไปหมื่นเท่าไหรก็ว่ากัน
หมื่นเจ็ดปัญหาครับ
หมื่นต่อรองได้อีก
ครับตัวรองได้อีก
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ผมมีโทรศัพท์ครับ
มันจากไหนครับ
ฮะมาตรการครับ
ผมจากตะการ
ทีมงานเจวี
ครับผม
ได้บ่ครับ
ครับต้นบานครับ แม่ลูก เจอจะบาทอาแม่ลูกอะ
หมื่นกว่าบาทวะ
หมื่นเท่าไหร่หมื่นเจ็ดลูกผัวกับลูกแม่อืมหมื่นเจ็ดครับอื้อสูงลูกสี่ร้อยสามสิบต่อรองได้อีก
พอแล้วลูกผูเนี่ยหาตัวผูลูกผูจัง
อืมโอ้ลูกอาญาอยู่บัดอืมอืมสวัสดีครับอาซัก
สวัสดีครับ
เมียหยังเนี่ย
แม่แยกลูกครับ
เมียแยกลูก เปิดเจ้าบาทอะ
เพื่อได้หมื่นหาพัน
หมื่นห้าพันบาท มึงหนาก็ได้เขามาฟังสั่งกันเถอะ
อันเนี้ยครับ อันเนี้ย
อันเนี่ย อืม แม่แยกลูก
ครับ
หมื่นห้าพัน
อันเนี้ยเตรียมตัวไปเวียดนาม
เตรียมตัวเวียดนาม ต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
บ่ต่อเขาก็มาต่อเก่าละเดี๋ยวกันมาดอกฝากเบอร์โทร
ก็ให้ซ้ำ
โอ้
ศูนย์หกสาม
ว่า
ศูนย์ศูนย์สองห้าเจ็ดสองสอง
อ้าวมันหมาเด้ออ่ะเด้อ
ครับ ขอบคุณครับอุ้ยชิงแกนโคโลดีเนาะ
เฮ้ย
จะเตะฟ้าดีเนาะ
เตรียมมาถึงดอก กอดผู้สาวคืออยู่
กับผู้สาวเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ไปไปล่องอยู่กัมพูชาชายแดนจะชั่วโมงได้เกิน
ฮะ โอ้โหเป็นหยังเด็ก
โอ้มวนกันเนาะ
เออเว้าม่วนกัน
เวทีเวทีนี่เวทีมวนเนาะ
เมีย
ครับครับ
ผู้
ถูกครับ
เมียท้องบ่คือ
แม่แยกลูกครับ
เมียเอาจักบาทอ่ะ
ว่าหมื่นแปดพันหนึ่งเนี่ย
หมื่นแปดพันผู้เด้
ตัวนี้สองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสาม
ตัวรอๆนี่พอพันใด
ผสมผสมมัน
แม่นลูกผสมมูลาครับ
นู่นล่ะเพราะเบื้องหน้ามัน
แม่ไทยพอมูลา
เอออืมอ้างดีอยู่ ต่อรองได้อีกเนาะอ่าเนาะ
ต่อได้ครับ
เอาฝากเบอร์ถ้วยพี่น้องหน่อยเฮา
ศูนย์แปดเก้าศูนย์หาหนึ่งหาหกหนึ่งหกห้อยเล่เกษตรวิสัยครับ
เอา มันมันครับ อืมว่าได้ลูกไส้เฮ้อเวอร์อยู่ดิเอาเจ้าบาทลูกนี่
นี่ครับเจ้าบ่าวครับตัวนี้
หมื่นสามพันห้าร้อยหมื่นสามพันลูกผัวลูกเมียล่ะ ลูกเมียหมื่นสามพันห้าร้อยต่อรองได้อีกนึกไปถามผู้คนอีก
สองพันตัวละพันได้ปะ ผมอยู่ค่ายเลยบ้านก็อยู่ในเกณฑ์เนี้ยราคาก็ได้ ขายมาได้ เอาไปเพื่อกันหน่อยสอง
นะนี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดน้องแกเหลือเท่าฝนตกมึงพี่น้องเบิ่งเอาความจืนเอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสำบายดี